โอ้ย ไทพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่งออกมานั่งข้างนอกได้ อากาศน่ะบ่หนาวมื้อนี้นะ ฮ้องก็บ่หนาว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ 20 21 ติ บ่หนาว บ่หนาว มื้อนี้เลย ยายเลยเอา สิซื้อขี้ดินกับน้องบุ๋มมาปลูกดอกไม้ให้ มาปลูกดอกไม้ไว้ข้างนอก ไว้ข้างนอก แพงหลาย ถังดอกไม้ก็แพงหลาย เกือบ 100 ดอลพู้นละ ถังนี่ เขาเอิ้นอิหยัง ถังดอกไม้ล่ะ เป็น 60-70 ดอล ดอกไม้อีก ก็สิเป็นถังละ 100 ล่ะปะ อันละ 100 กว่าก็ตีเป็น เนี่ย ไอ้ต้นไม้อีก กับกระถางนี่ก็สิตีซะ 100 เอ้า กาย 100 ก็อย่ามันเถาะ ขนาดตี 100 นี่ละ ต้นอันนี้ เดี๋ยวไว้ข้างนอก บัดนี้ อันของตู้อินเดียเนาะ ก็สิเอาของเฮามาใส่ล่ะ ทันได้ซื้อ เขาสั่งอยู่ ทันได้มาเทื่อ โต๊ะมากินข้างนอกว่าถ้าไป โต๊ะลูกค้ามากินข้างนอก เนี่ยว่าเอาใส่จักสามอันซะ ว่าซั่น ใส่จักสามโต๊ะนี่ข้างนอกนี่ว่าต่อไป เพราะว่าลูกค้าเขาก็มากินข้างนอกอยู่ นั่นล่ะ มันเก้าอี้ เก้าอี้แต่ท่านได้โต๊ะ เก้าอี้ก็สั่งมาหกโต๊ะก็เป็นหมื่น นะ เก้าอี้นะ หกโต๊ะก็เป็นหมื่น มันสิเอาอีกสามโต๊ะก็ตีไปตามนั่นแหละ เพราะว่าสิ แนวว่าเอาจักสามโต๊ะซะนะ ข้างนอกนี่ โต๊ะมากินข้างนอกจักสามโต๊ะซะว่าซั่นดอก อันละมื้อนี้ก็เลยมาเอาดอกไม้มาใหญ่ ซื้อกระถาง โอ้ เอิ้นกระถางดอกไม้ นั่นน่ะ กระถางดอกไม้นั่นน่ะ กระถางละ 100 กระถางละ 100 ทั้งดอกต้นดอกไม้หั่น 3,000 ตีเป็น 3,000 เงินเฮาซะหั่น มึงแน่ ใดก็เป็นเงินเป็นทอง 3,000 เงินบาท 3,000 บาทพู้นล่ะ นี่เลยเอามา อยู่ในเฮือนกระถางบักใหญ่ หลายกว่าพันพู้นล่ะหั่นก็ได้ อยู่ในนั้น มื้อนี้แม่ว่าซุมนี้เอามาไว้นอกนี่ สีดำๆ เนี่ยเอามาไว้นอก สีขาวก็จะเข้าไปทางในอยู่ เอามา เอาเพิ่มดินแล้ว ดินแล้วหน่อย ดินแล้วหน่อยเลยเอามาเพิ่มดินแล้ว เพิ่มดิน ก็จะเข้าไปในเฮือนอยู่ ต้นอันนั้น ต้นอันนั้น ต้นวาสนา มึงเนี่ย อยู่ไสก็มีเบิดเนาะ ต้นวาสนา คือมันมีคือบ้านเฮาเบิด คือกันเบิด ต้นวาสนา นี่ก็จะเอาเข้าไปไว้ใน ต้านคิ้วมันนั่นล่ะ เลยเอาออก แม่ก็เลยเอาออกมาใส่ดินให้ เพิ่งออกมานั่งทางนอกได้ ยังว่ามื้อนี้น่ะ ซุมื้อสิออกมาได้บ่ ก็หนาวคือเก่า มื้อนี้ก็เพิ่งออกมาได้ นั่นล่ะ น้องบูมก็ดักอยู่ในเฮือนพุ้นล่ะ ดักอยู่ในห้องนี้ ดักอยู่ในห้องนี้ นั่นล่ะ ก็ยังว่าเขามาตรวจมื้อนี้วันอังคารที่เท่าใด 21 และ 22 22 กับ 23 เขามาตรวจอยู่ในหั่น เจ้าหน้าที่มาตรวจอีกแล้วมื้อนี้ มาตรวจอีก มาตรวจอีกมื้อนี้ มื้อนี้จักสิจั่งใด ยังว่าแม่ก็นั่งนบนั่งไหว้อยู่เด้อนะ ขอให้ผ่าน อุ้ย สนุก ยากนำหลาย เฮ็ดก็เฮ็ดโพด 6 เดือน 5 เดือน 6 เดือนแล้ว แต่เฮ็ดมาน่ะว่า ละยายเลยออกมานั่งอยู่อันนี้โต๊ะนอก ยายเลยออกมานั่งอยู่โต๊ะนอก ปลูกดอกไม้แล้วก็เลยนั่งกินอยู่นี่ เขาหนีก็ได้เข้าไปกินข้าว ย้านเขาบ่ให้ผ่านเลยบ่เข้าไป <laughs> เลยบ่ไปเพ่นพ่าน ยายก็ได้เลยบ่ไปเพ่นพ่าน เลยนั่งดักอยู่นี่ หน้าร้านนี่ เลยนั่งดักอยู่หน้าร้านนี่ กดดันหลายนะ กดดัน บ่ไปกล้าแสดงออก อันมาผู้บ่าวน้อยสองคนยังว่าแม่ว่า เอ้า เด็กน้อยเขาก็สิอันนั้นอยู่ดอกติ ซั่นนะ มาตรวจยามใดก็ผ่านยามนั้นอยู่ดอก ว่าแต่ได้มา ว่าแต่ได้มาตรวจยามใดก็ผ่านยามนั้นอยู่ มันทั้งหลายคนมาตรวจ เดี๋ยวก็งานนั่น เดี๋ยวก็งานนี่ เดี๋ยวก็อันนั้นบ่แล้ว เดี๋ยวก็อันนี้บ่แล้ว อันเขาเจ้ามาตรวจเขาเจ้าก็ให้ผ่านอยู่ บ่แม่นว่าอันบ่ให้ผ่านดอก ก็จักแนวนั้นแด่ ก็จักแนวนี้แด่ ก็เลยยากอยู่นี่ นั่นล่ะ เลยกดดันอยู่นี่ล่ะ ยายก็เลยนั่นนะ มื้อนี้ก็เลยได้ออกมานั่งนอกซั่นดอก นั่นล่ะ ถ่ายคลิปว่าปลูกดอกไม้ก่อนมื้อนี้นะ ดอกไม้ก็ต้นละ กระถางละ 2,000 3,000 บ้านเฮาพู้นแหล้ว ก็ยังว่า บ่มีเงินดอก คันบ่แม่นอยู่เมืองนอก อันนี้ ใส่ก็คือทรงไคอยู่ ไปซื้อหยังก็ได้ อันละว่า อันละ สต็อปก่อนเด้อ